안녕하세요, 블랙핑크입니다. ค่ะ 지수 ค่ะ โรเซ่ค่ะ ลิซ่าค่ะ
Nothing in the world could make me feel the Twerking, twerking when I buy that face I like. I don't know what to do without you.
Okay.
อยากได้เสื้อ
สวัสดีค่ะ
อยากได้เสื้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าว หนุ่มผมดำ แครอทเบส และพี่ตรง BLACKPINK in your area อันนั้นจะไปก่ออันนั้นจะไปก่อ
เมนเจนนี่สุดหัวใจค่ะ
อันนั้นจะไปก่ออันนั้นจะไปก่อแล้วเสียงเบสก็ไม่มี มีแค่เนี้ยเสียง
I'm the type of girl, I'm the type of girl like I bring the pain like ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta.
안녕하세요, 블랙핑크입니다. สวัสดีค่ะ เจนค่ะ Yes, yes. สวัสดีค่ะเจนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ จีซูค่ะ สวัสดีค่ะ โรเซ่ค่ะ ว้าว สวัสดีค่ะ ลิซ่าค่ะ ค่ะ um, hello Thai Blinks คิดถึงพวกเรากันไหมคะเนี่ย คิดถึงหรือเปล่านะ อ่าแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่วันนี้ทุกคนแบบมาเชียร์มาให้กำลังใจพวกเราเยอะมากๆเลย แล้วก็เอ่อสำหรับคนที่อยู่ไกลๆนะคะ วันนี้พวกเราเอ่อจะพยายามส่ง energy ส่งพลังไปให้ถึงทุกคนอย่างแบบสุดๆเลย <laughs> so
뭔가 어긋난 걸 난 느껴.
Don't know what to do without you.
Don't know what to do without you. 이런 내 맘도 들킬까봐 그려본 입술이 blue. I don't know what to do without you.
I love you เจนนี่ I love you อ้าวสวยมากเจนนี่สวยมากเจนนี่สวยมาก แล้ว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 
Yeah, yeah, yeah. 나 같은 high 듯한 나 같은 vibe 매번 듯한 high 경계도 몰라 부서진 심장이 더 원하는 너를 길어 그 소망 그 마음 너무 안 됐어 충동을 넘어서 네 사랑은 burn 심장의 색깔은 black.
적응하고 있다고 좀 말해줘. พวกเราไป World Tour ยุโรปกันมาแล้วที่นั่นหนาวมากๆ แล้วพอมาประเทศไทย <laughs> มันร้อนมาก เจนนี่ก็เลยบอกว่ากำลังปรับปรับตัวอยู่ค่ะ รออีกแป๊บนึง
คิดถึงมากมากๆเลยค่ะ คิดถึงมากๆเลยค่ะ
บลิงคิดถึงโรเซ่ไหมคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ Feeling no one's keeping steady. I do what I want with who I like. I ain't got conceal it. While you talking all the shit, I'll be getting mine, getting mine. I really like it. Nothing in the world could make me feel the way you do the things you do. I really like it.
เจนนี่สวยมาก
You're the reason my heart skips drops. Just a little touch, my world stops.
เจนนี่ เจนนี่สวยมาก ชอบ อันนี้อันนี้บ้า
It's funny when you want it, suddenly you had it. Find out that your car's just plastic. Every day, every night, I'm thinking back on you and I. Everything I need is only brown. Catch me if you can. Say
ลาลิสลาเมพอมิลาลิสลาเมลาลิสลาเม
Keep on falling for me. I love the way the Twerking, twerking when I buy that face I like.
ประเทศไทยร้อนมากๆ สไตลิสต์ของเราก็เลยมัดผมให้พวกเราทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนบอกว่าโอ้มันร้อนอะน่าจะต้องมัดผมแหละ ถ้าปล่อยผมคงแบบเหงื่อท่วม Are you guys okay?
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ
Standing โอเคไหมคะ
นะคะ
ร้อนกันไหมอ่ะ
โอเคนะคะ
ไม่ร้อนแต่เต้นหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่เห็นมีใครเต้นเลยอ่ะ Sitting ชั้นสอง Hi
안녕하세요.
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 안녕하세요. 안녕하세요.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
ข้างหลัง เห็นพวกเราชัดไหมคะเนี่ย
นะคะสวัสดีค่ะ รักลิงค่ะ
อ๋อ
รักลิงค่ะ ลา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 
พี่พี่ BLINK ไทยไม่อายชาติใดในโลกนะคะ แบบสุดยอดมาก You guys are the best. ว้าว โอเค 어 그게 뭐야?
아, 리사, 리사.
BLINK ค่ะ BLINK ค่ะ
We only have two songs left ค่ะ But for the last two songs, you guys might already know we need everyone to stand up and dance with us!
เจนนี่บอกให้ยืนก็จะยืน เจนนี่บอกให้เต้นก็จะเต้น เจนนี่บอกให้นั่งก็จะนั่ง เจนนี่บอกให้กระโดดก็จะกระโดด
아이 몰라 애매모한 내 맘 Just say yeah, yeah, yeah. Say yeah, yeah, yeah. Say yeah, yeah, yeah. Say yeah, yeah, yeah. 당연하게 생각하는 너지만 그게 고마워. 그래도 stay, stay, stay with me. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh. Happy birthday to you.
Okay.
얼굴이 뜨겁고 가슴은 계속 뛰어 내 몸이 맘대로 나왜 어지러
บายบายค่ะ บายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาวันนี้นะคะทุกคน กลับบ้านปลอดภัยนะคะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะ รักและจุ๊บจุ๊บ Thailand is the best. We love you, Thailand. Love you.
I bring the pain like.
Day two ค่ะ วันนี้โบ๊ทมาด้วย วันนี้โบ๊ทมาด้วย
การแสดงจะเริ่มในอีก สิบห้า นาทีแล้วนะคะถ้าลูกค้าไม่เข้าภายในฮอลล์ตอนนี้จะพลาดชมการแสดงนะคะ
มาอย่างนี้ตลอดเลยเมื่อวานก็มาผ่านแบบนี้
ก็เราแบบ
ย้ำอีกครั้งนะคะ
ไม่อยากต่อคิว
การแสดงจะเริ่มในอีก สิบห้า นาทีแล้ว
เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะอ๋อ BLACKPINK in your area happy อ่ะ นี่เสียงก็คือจะไม่มีแล้วทุกคนแต่ต้องสู้
วันนี้มีคนมาเชียร์มาให้กำลังใจเยอะเหมือนเมื่อวานเลย
Are you guys ready? Are you guys ready?
Oh,
Good.
that's so
Then let's head on to our next song.
So our next song is Don't Know What to
Do
Do.
Let's go.
Please.
เจนนี่ เจนนี่ เจนนี่สวยมาก สวยทุกวัน เจนอ้าวเจนนี่ เจนนี่ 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 เจนนี่
I got you. Know that I got you like that. Ain't nobody gon' have you back like the way I do. Love it, just say you do. You know you got me. Just you and me tonight. I love you and me. Dancing in the Moonlight, nobody can see you and me. Dancing in the moonlight, nobody can see. It's just you and me tonight. I love you and me. I don't care about your first love. This should be your last one. Nothing that can last one. You look better on me, that's fashion. Won't block your shots, lights, camera, action. Everyone silence. Listen to my money talk. I like it. Yeah, everyone know what I mean. Mean. When I say green, when I say green, I mean go. Dollar bills, dollar bills, want you falling for me? I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on.
BLACKPINK in your area. เอออ่า
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะที่ได้กลับมาเจอพี่ๆ BLINK ชาวไทยทุกๆคน อยากจะบอกว่าดีใจมากที่เอ่อได้มา perform solo ของหนูแล้วก็ solo ของ Rosé ด้วยเหมือนกันเป็น you know first time in Thailand.
Oh, yes, yes, yes.
solo stage. ก็เลยดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนแบบรอคอยวันนี้มานานมาก ๆ เหมือนกัน <laughs> ก็ อืมรู้สึกดีใจอ่ะอืมบอกไม่ถูก Because you like Thai food.
Yes. <laughs> I I have eaten too much Thai food. My stomach is about to explode.
좀 꺼주세요.
We're gonna do the wave. So 뿅뿅 내려달라 해줘.
อ่าเดี๋ยว
Light stick down, please. Please.
삼,
สอง
송, 는. Did it work? 아, 저기 가고 있다 지금.
가고 있어, 가고 있어. It's going, it's going, it's going, it's going. Amazing.
이건 누군가 생각 우연이기에 좀 수상해. 나서 원해 자꾸 생각 없이 나 좋아하면 사실 나 좀 두렵기도. Say yeah, yeah, yeah.
And I am, we are um, very grateful to be here with meet all of our Thai fans because it's been so long since we've been here, and it's great to see you guys' warm welcome, and especially it's more special because it's Lisa's hometown. Every time we're here, we feel like it's special time. <laughs> So we appreciate it so much, and I just want to say ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
I feel like
รู้สึกโชคดีมาก ๆ ที่ได้แสดง คือยังไงเดียพูดยังไงดีคือทุกๆ ครั้งที่ได้แสดงคอนเสิร์ตหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โชคดีมากๆ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สถานการณ์มันจะเป็นยังไง แต่พอวันนี้ได้แสดงหนูแบบโหดีใจมากเลยอะแบบเฮ้ยในที่สุดเราก็ได้แสดงตอนแรกนึกว่าแบบเออจะยังไงเพราะว่าแบบสถานการณ์มันไม่ค่อยโอเคแบบว่าเราไม่ได้เจอกันตั้งสองปีถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะทำโชว์ทุกๆ ครั้งอะให้เต็มที่แล้วก็เป็นที่ประทับใจของทุกๆคนเอ่อขอบคุณที่คอยอยู่ด้วยกันมาตลอดทั้ง หกเจ็ด ปี <laughs> เรารู้สึกว่าเราใช้เวลาช่วงหนึ่งด้วยกันเลยอะคือเหมือนแบบเราเป็นกำลังใจเป็นแรง support ให้กันและกัน ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ We love you <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
<laughs>
얼굴이 뜨겁고 가슴은 계속 뛰어 내 몸이 맘대로 안 돼 어지러워.
지금까지 제니, 이사, 블랙핑크였습니다. Thank you so much, Bangkok. We miss you so much. Jennie! No! We love you. You're BLACKPINK. Remember that. เราเจอกันนะคะพี่พี่บลิง ขอบคุณค่ะ We all love you. Love you so much. Have a good night. Blackpink, Blackpink, Blackpink.
ตอนนี้คอนเสิร์ตก็จบแล้วนะคะทุกคนก็รีวิวคือไม่ต้องรีวิวอ่ะ คือแบบมันสนุกมากมันก็ดีมากทุกคน พี่เจนนี่ พี่ลิซ่า พี่โรเซ่ พี่จีซูคือแบบน่ารักเหมือนเดิมเหมือนทุกปีที่เบสมาดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ก็คือโทรศัพท์เบสมีแต่เจนนี่ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เบสจะไปทยอยลง ไอ จี Story ก่อน แล้วก็คลิปนี้ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำว่าได้มาดู BLACKPINK อีกแล้ว เจอกันใหม่นะ BLACKPINK บ๊ายบาย